หัวละหมื่นห้าหมื่นแปดมาทำงานอันนี้ก็คล้ายๆกันครับอีกไม่นานมันจะตกมาสู่ระบบปกติของประเทศไทยเราคือระบบส่วยเพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะเห็นที่จะมีระบบส่วยเกิดขึ้นต่อไปนะครับ อืม แต่มีโพยเข้ามา ผู้ลี้ภัยนอกแคมป์กฎหมายผู้ลี้ภัย แต่เดี๋ยวก่อนอันนี้คือข้อเสนอแนะมาตรการนะข้อเสนอแนะมาตรการว่าอย่างไรก็ตามถ้าทำให้มัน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 ง่าย simple แล้วมันก็จะมีความสวยงามแล้วมันจะทำให้รุดอุดช่องว่างในเรื่องเกี่ยวกับระบบต่างๆที่จะนอกกฎหมายที่จะเข้ามาหาแสวงประโยชน์ในสิ่งที่เราพยายามทำดีให้ได้นะครับส่วนผู้ลี้ภัยอยู่นอกค่ายแล้วก็กฎหมายผู้ลี้ภัยจริงๆ ผมยังเชื่อมั่นนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับ หลายๆคนบอกว่าการไปให้สัตยาบันในตัว convention ในตัวอนุสัญญาว่าได้สถานะผู้ลี้ภัยปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง กับพิธีสาร หนึ่งเก้าหกเจ็ด เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่ประเทศไทยเราควรจะทำผมก็เชื่อมั่นครับเป็นการยืนยันการให้สัตยาบันในอนุกรอบกฎหมายระหว่างประเทศจึงเป็นการดีเป็นคำมั่นสัญญาของประเทศไทยที่ใช้ไว้กับเวทีระหว่างประเทศแต่สิ่งที่ผมมั่นใจมากกว่านั้นก็คือว่าหากเราสามารถพัฒนาประเทศไทยเราสามารถพัฒนาไปจนกระทั่ง มีกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับการให้ความคุ้มครองผู้ลี้ภัยของประเทศเราเองเนี่ย มันจะดีกว่านั้นเพราะมันจะมีข้อผูกมัดมากกว่าอนุสัญญา คนที่ทำงานในเรื่องนี้ก็ทราบดีครับอนุสัญญาต่างๆนานาที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีก็บางคนที่ให้สัตยาบันแล้ว อาจจะไม่ทำดำเนินการได้มีอาจารย์กฎหมายอยู่กับเราด้วยจริงๆก็เราก็โทษคุณพจน์อาจารย์ทศพร จริงๆทางกฎหมายเนี่ยก็เราเข้าใจพวกกรอบอนุสัญญาต่างๆเนี่ยบางทีเราให้คำมั่นไว้เราไม่ปฏิบัติตามและใครจะมาบีบบังคับเราได้นอกจากเป็นการ sanction ต่างๆซึ่งมันก็เป็นในในบริบทของการเมืองระหว่างประเทศ แต่ก็มันก็จะเป็นครับแต่ว่าถ้าผมเนี่ยพยายามจะถ้าสามารถกลับเข้ามาสู่สภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่ง และสามารถมีสสมากจนกระทั่ง เซ็นแล้วก็ผลักดันตัวร่างพระราชบัญญัติได้เนี่ยผมก็จะผลักดันในเรื่องนี้แต่ว่าจะเป็นไม่ใช่แค่เรื่องผู้ลี้ภัยโดยตรงเพียงอย่างเดียวครับอาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับกรอบทางด้านมนุษยธรรมในประเทศไทยซึ่งมันจะคงมีหลายๆด้านที่เกี่ยวข้องกับการคุ้มครองคนที่อยู่เป็นกลุ่มเปราะบางต่างๆเพราะฉะนั้นกฎหมายอันเนี้ยมันก็อาจจะไปสอดรับกับตัวที่ผู้ลี้ภัยที่อยู่นอกแคมป์ณปัจจุบันเรามีตั้งแต่สถานการณ์วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมาการรัฐประหารในประเทศเมียนมาที่เกิดขึ้นผลักดันคนออกมาบริเวณชายแดนในฝั่งประตูตะวันออกเฉียงใต้เราก็ตอนนั้นผมก็ทำงานคุณดันแคนนะครับตอนนั้นได้อยู่เวเนซุเอลาคุณดันแคนก็อยู่ ที ดี ซี ที่ประเทศพม่าด้วยกันเราก็ทำในเราก็พยายามเห็นแล้วว่า เอ่อมันมีตอนนี้ผู้พลัดถิ่นภายในประเทศเนี่ยที่อยู่ในฝั่งพม่าที่อยู่บริเวณชายแดนติดกับประเทศไทยหลักสองสามแสนคนที่อยู่แล้วก็มีผมไม แน่ใจณปัจจุบันคงไม่มีใครสามารถ confirm ได้ว่าหลังจากวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่เกิดการรัฐประหารเนี่ยมีกี่คนที่ข้ามเขตแดนเข้ามาในประเทศไทยมาลี้ภัยในประเทศไทยเพราะมันเป็นการกระจุกตัวทั้งคนที่ลี้ภัยจริงๆคนที่เข้ามาในเหตุผลทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้น
ไม่เมื่อกี้เขาฟังอยู่เขาแปลไทยเป็นอังกฤษอังกฤษ พม่าอยู่ห้อง ในเพจหลักเสียงไม่ออก
เราจะทำอย่างไรกับกลุ่มคนเหล่านี้ต่อไปในอนาคตเราจะต้องอาจจะต้องมีกระบวนการต่างๆผมว่ากฎหมายเราอาจจะยังไม่ถึงอาจจะต้องมีนโยบายต่างๆที่มันครอบคลุมเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยนอกได้นะครับก็จะเป็นสองตัวเท่านั้นที่ผมอยากจะ
เมื่อกี้ไปถามแล้ว เราก็ฟังเสียงออก แต่บางทีมันอยู่ที่ คนฟังอ่ะเปิดระบบหรือเปล่าเมื่อกี้เดินไปถาม แต่ว่าเมื่อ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 กี้สักสองสามนาทีอะสัญญาณมันหาย
ก็จะเป็นมาตรการต่อไปนะครับก็คงส่งไม้ต่อให้กับทางกระทรวงมหาดไทยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกระทรวงแรงงานแล้วก็ผมในหน้าที่ของผมผมก็จะติดตามประเมินผลนั่นเอง
อินเทอร์เน็ตมันหาย อืมค่ะ อ่า
โอเค อาจารย์บอกว่าที่จะให้คุณกนวีสรุปภาษาอังกฤษให้เหรอคะ
คือจริงๆเนี่ยอาจารย์ที่อาจารย์มาลีมาบอกว่าให้สรุปเป็นภาษาอังกฤษผมว่าโอ้โหยากพอสมควร
ก็ หลายเพราะใช่ค่ะ
คือ จะจะยากไหมครับอาจารย์ครับการสรุปภาษาอังกฤษเพราะเพราะว่าแต่ละคนคงพูดในรายละเอียดของแต่ละคนนะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ
เดี๋ยวอาจจะ
รายละเอียดของมาตรการและแนวทางก็คง
อาจจะใช้เวลา
ยากพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ถ้า สรุปภาษาอังกฤษ
อ่าเดี๋ยวเอาไว้ไว้หลังจากนี้แล้วกันนะคะอาจารย์ถ้าอย่างนั้น
หรือว่าให้เป็นคำถามก็ได้และอธิ
ใช่ค่ะ
คำถาม
เพราะว่าอยากจะเปิดเวทีเชื่อว่าในวงนี้ค่ะอาจจะมีอยากจะถามถึงทั้งสามท่านนะคะก็อาจจะให้โอกาสได้ ตั้งคำถามนะคะอยากจะถามในข้อที่สงสัยที่เกี่ยวข้องกับทั้งสามท่านนะคะจะได้ถือโอกาสตอบในในรอบสุดท้ายเลยค่ะเดี๋ยวถ้าใครอยากจะมีคำถามก็เดี๋ยวยกมือจะได้ให้ถามทีเดียวก่อนเลยนะคะแล้วก็ให้ทั้งสามท่านได้ตอบค่ะเชิญค่ะ ค่ะ โอเค
สวัสดีค่ะกาญจนา
ขอมาที่ไมค์ได้ไหมคะมาที่ไมค์
สวัสดีค่ะได้ยินนะคะ กาญจนาเรียนค่ะมาจากเครือข่ายผู้หญิงรักปกป้องสิทธิแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ตัวแล้วก็ตัวการเองเนี่ยทำงานในการยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงเนาะก็คือก่อตั้งพื้นที่ บี เซฟ เพื่อที่จะให้บริการฟรีเยียวยา คนที่เคยได้รับความรุนแรงทางเพศแล้วก็แล้วก็ความรุนแรงในครอบครัวนะคะการคือคนที่ออกมาเปิดเผยเรื่องถูกคุณเทพสถิตสุขโสภาศิลปินแห่งชาติที่ข่มขืนกันนะคะการมีสองประเด็นนะคะทั้งอยากจะฝากแล้วก็เป็นคำถามด้วยถ้าหากว่าจะสามารถตอบได้แต่ว่าขอแสดงความกังวลอย่างชัดเจนหนึ่งประเด็นการยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงย้อนไปเมื่อในช่วงปีหนึ่งเก้าเก้าหกที่มีการบังคับโยกย้ายถิ่นฐานเนาะก็มีพี่น้องจากฝั่งเมียนมาจากฝั่งพม่านะคะตอนนั้นยังไม่ใช้คำว่าเมียนมาเนาะที่ก็ทะลักเข้ามาในประเทศไทยและมีกรณีค่ะที่ผู้หญิง ไทยใหญ่นะคะถูกข่มขืนโดยทหารของประเทศไทยซึ่งเธอคนนั้นก็กล้าหาญมากในการที่จะฟ้องคดีแต่ทีนี้เนี่ยคดีก็ไปอยู่ที่ศาลทหารอะไรเงี้ยค่ะและนอกจากนั้นคือจากประสบการณ์ที่การเคยทำงานที่มูลนิธิบัตรนะคะเกี่ยวกับสิทธิแรงงานข้ามชาติซึ่งก็เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ผู้ลี้ภัยอะไรด้วยเนี่ยเช่นว่า แรงงานทำงานบ้านในกรุงเทพเนี่ยซึ่งเขามีข้อจำกัดในการเดินทางไม่รู้เรื่องภาษาถูกคนขับแท็กซี่ เนี่ยพาไปข่มขืน และข่มขืนเสร็จเนี่ยคนขับแท็กซี่เนี่ยโทรแจ้งให้ตมมารับเพราะว่าหมายถึงว่าเอาเอาเขาไปลงโทษนะคะเพราะว่าเขาเดินทางออกนอกพื้นที่ ก็เลยอยากจะฝากนะคะว่าทั้งหนึ่งการป้องกันความรุนแรงต่อผู้หญิงต่อแรงงานอ่าไม่ว่าจะเป็นผู้ลี้ภัยหรือแรงงานข้ามชาติที่ยังมีอยู่เนี่ยจะป้องกันอย่างไรบ้าง เพราะว่าก็มีความท้าทายหลายด้านเนาะและสองกรณีที่เกิดความรุนแรงเกิดการละเมิดไม่ว่าจะเป็นสิทธิแรงงานเรื่องความรุนแรงต่อผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยช่องทางหรือกลไกในการขอความช่วยเหลือจะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะมีข้อห่วงเรื่องห่วงกังวลเรื่องภาษา ว่าจะไปแจ้งความได้ยังไงเขาจะปลอดภัยไหมเพราะว่าเรากังวลเรื่องอำนาจที่มันไม่เท่ากัน เพราะที่ผ่านมาความท้าทายของประเด็นแรงงานข้ามชาติคืออำนาจการต่อรองอะค่ะระหว่างแรงงานกับนายจ้างมันไม่เท่ากัน เวลาเขาไปทำงานเขาไปอยู่อาศัยเขาไปอยู่อาศัยสิทธิในการควบคุมชีวิตของเขาจะขึ้นอยู่กับเจ้าของที่พักใช่ไหมคะแล้วไปทำงานเนี่ยอำนาจก็จะอยู่ในมือของนายจ้าง ซึ่งเวลาที่เขาได้รับความรุนแรงเขาจะกลัวว่าข้อจำกัดทางกฎหมายต่างๆ จะส่งเข้าต่างประเทศ หรือว่าจะไม่สามารถเอื้ออำนวยให้ให้ให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมขอฝากประเด็นเรื่องเรื่องความรุนแรงในทุกมิตินะคะ แล้วสองค่ะ การมองว่ามันเป็นโอกาสดีมากที่จะส่งเสริมการอยู่ร่วมกัน เพื่อที่จะแก้ไขปัญหา เรื่องปัญหาเรื่อง racism นะคะการเหยียดเชื้อชาตินะคะ เพราะว่าขณะนี้เราก็เรียนรู้จากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างชัดเจนแล้ว ก็ ทางในขณะที่เราจะสร้างสันติภาพและส่งเสริมการอยู่ร่วมกันของคนในภูมิภาคหรือ integration เนี่ยนะคะ
ห้องไลฟ์มีปัญหา กำลังแก้ไขลองขึ้นใหม่นะคะ คือลองใช้มือถือไม่ยังใช้มือถือลองขึ้นขึ้น
เพราะว่าตอนนี้ออกมาจากค่ายแล้วอะค่ะคือมาเป็นส่วนหนึ่งในชุมชนแล้วเนี่ย
ในเคาน์เตอร์ใหม่
ก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่ปัญหาที่ผ่านมาที่มันอยู่ใต้พรมอะค่ะทั้งกลุ่มแรงงานอพยพต่างๆที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนี้จะมีผู้ลี้ภัยมาเพิ่มแบบจะทำอย่างไรให้เราเนี่ยเรียนรู้ที่จะอยู่อาศัยพึ่งพาอาศัยกัน เพราะว่าอย่างนั้น การเหยียดเชื้อชาติ racism ซึ่งจะนำไปสู่สงครามความขัดแย้งก็ก็มีความเสี่ยงขึ้นอีก ก็ขอฝากนะคะว่าขอใช้ให้เป็นโอกาสในการส่งเสริมการอยู่ร่วมกัน แล้วก็ป้องกันและยุติความรุนแรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านต่อไปมีไหมคะ
Uh, I'm sorry for interpreter. I speak very fast.
อาจารย์อาจารย์มุกดา
ค่ะ
ตอนนี้ให้ถามวิทยากรได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือเอ่อขอแนะนำตัวก่อนนะคะอาจารย์มุกดาวันจากคณะสังคมศาสตร์มชค่ะ ก็ขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านที่ให้ข้อมูลนะคะ แต่ว่าคือตั้งหัวข้อไว้ว่าผู้ลี้ภัยกับข้อท้าทายการทำงาน ในประเทศไทยเนาะอยากจะถามทั้งสามท่านนะคะว่าข้อท้าทายที่ว่าเนี่ยมันมีข้อท้าทายอะไรบ้างค่ะข้อท้าทายทางกฎหมายทางสังคม ทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะขอรายละเอียดนิดนึงขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะมีไหมคะ โอเค
Uh, hi everyone, my name is Andrew. My name is Andrew. I work with R C S D uh, here in Chiang Mai. Uh, thanks. I hope it's okay in English. Uh, I'm just quite interested because I also learn a lot and I'm curious about refugee issue. So I think just today afternoon we have learned a lot more about the economic perspective, uh, labor integration. I'm also quite uh, curious about in your discussions or proposal to what extent do you talk about the existing refugee camp? How do they continue? Will it be privatization? For example, refugee has